ปากีสถานเปิดฉากแล้วครับ ชาวไทยมิธ เปิดแบบเป็นทางการ มีชื่อยุทธการ มีแผน มีเป้าหมาย และมีระเบิดจริง ปฏิบัติการนี้มีชื่อว่าบันยันมาซูด หรือในภาษาอาหรับว่าปอนนาวมอส แปลว่า ป้อมปราการที่แน่นหนา และตอนนี้ป้อมปราการนี้กำลังยิงสวนอินเดียแล้วจริงๆ กองทัพปากีสถานออกมาประกาศว่า พวกเขาได้เปิดปฏิบัติการตอบโต้อินเดีย หลังจากที่ฐานทัพอากาศของปากีสถาน สาม แห่ง ถูกอินเดียยิงถล่มด้วยขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้น คำตอบจากฝั่งปากีสถานคือการโจมตีกลับใส่เป้าหมายทางทหารของอินเดีย โดยเฉพาะในเขตแคชเมียร์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งมายาวนาน และผลก็ชัดเจนครับ เกิดเสียงระเบิดสองครั้งใหญ่ในเมืองศรีนากา เมืองหลักของแคชเมียร์ฝั่งอินเดีย จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้ทั้งสนามบิน และกองบัญชาการท้องถิ่นของกองทัพ เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ และชาวบ้านยืนยันตรงกันว่า แรงสั่นสะเทือนของระเบิดชัดมาก และนี่ไม่ใช่การฝึกซ้อม ไม่ใช่การยิงโชว์ แต่คือของจริง คำถามคือ ทำไมต้องใช้ชื่อปฏิบัติการแบบนี้ เพราะคำว่า ปอเลนาวมอส เคยถูกใช้ในสงครามจริงมาก่อน และใช้กับกลุ่มที่ส่งสารชัดเจนว่า แนวรบนี้ไม่มีใครเจาะได้ นี่ไม่ใช่แค่การยิงสวนแบบรายวัน แต่คือการบอกโลกว่า ปากีสถานขอเปิดยุทธการของตัวเองแล้วนะ ฝั่งอินเดียตอนนี้ยังไม่ออกแถลงการตอบโต้ใดๆอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่ทั่วโลกจับตามากกว่านั้นคือ ถ้าอินเดียเลือกที่จะตอบแบบเต็มรูปแบบสงครามจะบานปลายหรือไม่ นักวิเคราะห์บางคนบอกว่า การใช้ชื่อปฏิบัติการแบบนี้คือการส่งสารว่ากองทัพปากีสถานไม่เล่นข่าวเงียบอีกต่อไปแล้ว และอย่าลืมว่าทั้งอินเดียและปากีสถานต่างก็มีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในครอบครอง หากไฟที่ลุกขึ้นจากศรีนาการามไปถึงระดับสูงสุด โลกนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับคนไทย เราอาจคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัว แต่แอดอยากให้พี่น้องคิดครับ ถ้าศึกนี้กลายเป็นเวทีทดสอบอาวุธจริงของชาติมหาอำนาจ แล้วมันลามมาถึงภูมิภาคของเรา เราจะพร้อมรับมือยังไง ถ้าอยากรู้ว่าความขัดแย้งนี้มีรากจากอะไร อินเดียกับปากีสถานมีประวัติอะไรที่ไม่เคยเคลียร์กันได้ และโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์มีมากน้อยแค่ไหน ไปดูตอนเต็มของไทยมิธได้เลยครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ หรือค้นหาชื่อเรื่องได้ที่ช่องเลยครับ อย่าลืมกดติดตามไทยมิธ แล้วเจอกันในสนามข่าวของจริง